สวัสดีครับพบกับต้าในเกม Ragnarok X Next Generation ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกนะครับ2 skill นั่นก็คือ skill เคลือบพิษกับ skill Slash ครับ skill Slash เป็น skill หนึ่งที่พอเปลี่ยนเป็น แอสครอส เนี่ยเป็น skill ที่แรงมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ skill Slash กันก่อนเลยครับผม เริ่มจากนะครับเข้าไปที่ skill นะแล้วลงมานะครับ skill Slash นะครับจะเป็นทางผ่านในการไปอัพนะครับ Soul Destroyer โอเค เรามาดูข้อมูล skill กันเลยนะครับ วิธีการคำนวณของ Slash อันนี้ผมอัพไว้ที่เลเวล 5 นะครับ วิธีการคำนวณคือ มันจะทำ damage กายภาพที่สัมประสิทธิ์ damage คูณกับ PATK หรือ P Attack ของเรา บวกกับ Fix Damage นะครับผม อย่างของผมที่เลเวล 5 ก็คือจะเป็น 500% ของ PATK นะครับ และก็บวกอีก 2,600 ครับผม หลังจากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถใช้ปุ๊บ และ monster ตาย หรือว่า unit ตัวที่เราทำการใช้ skill ใส่ตายภายใน 10 วินะครับ สามารถที่จะใช้ skill Slash ได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือค่าเปลี่ยนตัวเรื่อยๆครับถ้าไม่ได้ใช้นะครับในภายใน 10 วิก็พอหลังจากนั้นก็จะนับ cooldown ใหม่ครับ ผมลอง Slash นะฟึบ 68,147 นะครับผม โอเค ถ้าเทียบกับ Soul Destroyer นะครับผม Soul Destroyer อยู่ที่ 89,257 นะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยมันคือเบากว่านะครับผม แต่อย่างที่บอกครับ Soul Destroyer มันเป็นลักษณะของ ธาตุ neutral อย่างเดียวนะครับผม คราวนี้นะครับเราจะมาทำยังไงให้ Slash เนี่ยมันแรงขึ้นนะครับผม ตัวช่วยของเราก็คือเคลือบพิษ ตอนแรกๆเนี่ยผมมีความเข้าใจผิดว่า Enchant Deadly Poison เนี่ยมันหมายถึงว่าพอเราอัพปุ๊บเนี่ยอาวุธของเราจะเป็นธาตุพิษอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วคือ Enchant Deadly Poison เนี่ยไม่ได้ทำให้เราเป็นธาตุพิษอยู่ตลอดเวลานะครับ มันทำให้ damage ธาตุพิษที่เราทำออกไปเนี่ยมี damage ที่เพิ่มขึ้น เช่น Venom นะครับ Venom Spreader นะครับผม Venom Spreader นะครับผมมันจะทำ damage เป็นธาตุพิษนะครับผมต่อศัตรูนะครับที่ 120 คูณกับ PATK บวก 720 นะ อันนี้มันบอกตรงตัวเลยว่ามันทำ damage เป็นพิษเลยนะ ไม่ได้เป็นแบบว่าหลังจากนั้นนะครับก็จะทำให้เกิดสถานะติดพิษนะครับที่ 20% ของ PATK และลด PDF อีก 25% ไม่สามารถฟื้นฟูได้ ก็จะต้องเป็นลักษณะนี้มันถึงจะทำให้เกิด damage นะครับ ต่อมานะครับผม Meteor Assault นะครับ อันนี้มันกำหนดไว้เลยว่าจะเป็นการทำ damage ธาตุ neutral เท่านั้นนะครับผม อันนี้การเคลือบก็ไม่ได้ออกมาเป็นธาตุพิษนะ แต่ว่า Slash นะครับ มันเขียนว่าการทำ damage กายภาพ ซึ่งแตกต่างจาก Meteor Assault นะครับผม แล้วก็แตกต่างจาก Soul Destroyer Soul Destroyer นะครับ มันจะเขียนว่าทำ damage กายภาพแท้จริง ไม่ขึ้นกับธาตุครับผม โอเค ถ้าหากว่าเราเคลือบพิษเราจะได้อะไรบ้างนะครับผม เคลือบพิษจริงๆแล้วเรามีตั้งแต่ตอนเป็นทีฟแล้วเนาะ เวลาเคลือบพิษไปเนี่ย ถ้าเคลือบพิษในเนี้ย มันจะบอกเลยเมื่อโจมตีทั่วไปจะทำ damage กายภาพธาตุ poison นะครับ 20% นะฮะ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า 20% ทำให้ติดพิษ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่นะครับ 20%เป็นการทำ damage ธาตุพิษ 20%นะครับของการโจมตีทั่วไป นานนะครับ 70 วินาที และหลังจากอาบยามีโอกาสติดที่ 7%ไม่ใช่ว่ามีโอกาสที่ 20%นะ พอติดสถานะ poison สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะได้รับนะครับ damage ธาตุพิษ poison 20%คล้ายๆกับ Venom Spider นะครับผม แล้วก็ PATK แล้วก็ Deep นะครับลด 25%ถ้าต่ำเลือดต่ำกว่า 25%ก็จะไม่ทำ damage ต่อนะ ต่อมานะครับผม การที่เราจะทำให้มัน damage แรงขึ้นนะ เราก็ต้องนะครับมาอัพผ่านทาง Venom Knife Venom Knife เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีทางด้านกายภาพ แสดงว่าเราสามารถเคลือบพิษและทำให้การโจมตีเพิ่มขึ้นได้ ต่อมานะครับ enchant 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 poison นะครับ เมื่อมีคำว่า enchant enchant แปลว่ามันเพิ่มศักยภาพของธาตุ poison เนาะ ก็คือทำให้อาวุธนั้นทำ damage ธาตุ poison เพิ่มอีก 20%แล้วก็ขณะเดียวกันจะยืดเวลาเอฟเฟกนะครับ poison ที่เกิดขึ้นนะฮะอีก 5 วินาที คำว่าอาวุธทำ damage poison 20%ไม่ใช่ skill damage เพิ่มขึ้น 20%อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ถ้าหากอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะการทำ damage กายภาพนะครับผมที่ 20%ตัวนี้สามารถ boost ความแรงตัวนั้นได้นะ โอเค ดังนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองอีกอันนึงก็คือ ถ้าหากเราใช้ใบธาตุและเราเคลือบพิษ damage จะลดหรือ damage จะเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูอีกทีนะครับ คราวนี้มาดูดีกว่าว่าอาบพิษปุ๊บเนี่ย แล้วมันจะแรงขึ้นจริงหรือโกหก ผมเอาอันที่มันไม่ใช่ damage พิษเอามาใส่ให้หมดเลยดังนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่ม test ครับ skill ที่ 1 เราทำที่ slash ก่อนฟึบนะครับVenom Dust เดี๋ยวไว้ทีหลังเนาะโอเคนะครับ Venom Knife Ambush อันนี้ สุดท้ายค่อย Venom Dust โอเค เดี๋ยวผมเอา Meteor Absolute มาอีก skill หนึ่งเนาะทำไมผมชอบเรียกเป็น Meteor Absolute ทั้งๆที่มันชื่อ Meteor Assault โอเคที่เลเวล5นะครับ 4 4 3 8 9 คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเคลือบพิษครับผมฟึบนะ slash ก่อนเลยฟึบ Venom Knife Meteor Assault Grim Tooth Ambush สุดท้าย โอเค นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตารางให้นะ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นอันดับแรกเลยคือ Venom Dust นะครับ เพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วนะครับ Mirror Image ไม่เพิ่ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไม Grim Tooth ไม่เพิ่มนะEmbus เพิ่มนะครับผม Venom Knight เพิ่มนะครับ Slash อันนี้เพิ่มนะครับ MA นะครับMeteor Assault เนี่ย ผมไม่อยากเรียกว่ามันเพิ่มเลยแต่มันก็เพิ่มแหละ เพิ่มนิดนึง ผมจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ไว้ต่อท้ายให้นะครับ จะเห็นได้ว่าความสำคัญของตัวเคลือบพิษเนี่ย มันมีค่อนข้างเยอะมากนะครับผม ดังนั้นนะครับ ถ้าหากเราฟาร์มนะครับ ตัวที่เป็นไม่มีธาตุเนี่ย ถามว่าพิษแพ้ทางไหม คือพิษไม่ได้แพ้ทางนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ คราวนี้นะครับ เรามาดูเรื่องแพ้ทางธาตุนะครับผม เราจะเข้าไปดูที่สมุดคู่มือครับ ทริปนะครับผม และนี่ครับ ได้เปรียบเสียเปรียบธาตุครับ ถ้าพูดถึงธาตุพิษที่เป็น ATK เราก็จะมอง แล้วก็มองในส่วนข้างบนนะครับ เรา Attack เป็น ATK ใช่ไหมครับ พอมองลงมาปุ๊บนะฮะ เมื่อกี้เราตีไร้ธาตุนะครับ เราเข้าที่ 100% แน่นอนนะครับผม ถ้าหากเราตีไปที่ธาตุพิษนะครับ ก็คือมันจะไม่ทำ damage เนาะ แล้วก็ถ้าตีธาตุ Holy นะครับ ก็เบาลง Shadow นะครับ ก็เหลือ 50% ถ้าตี Undead จะเป็นติดลบ 25 นะฮะ แสดงว่าถ้าหากเราเคลือบพิษแล้วไปตี Undead เนี่ย ก็คือเบาหยองเลยครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ กับ Mon Undead Mon Poison Mon Shadow นะครับ กับ Eclipse เมื่อกี้นี้ที่เราตีเนาะนะครับ เลือกธาตุก่อนเลยครับ Mon Undead นะครับผมที่เลือดเยอะที่สุดที่มีคือ Liz อ่ะ มา เราจะใช้นะครับเป็น slash นะครับผมในการเช็คนะครับ slash แบบไม่มีพิษนะครับผมเป็นธาตุ normal อยู่ที่ 6 1 6 5 6 นะ ถ้าหากเราเคลือบพิษนะครับและตีฟลึบเหลือ 17,886 ครับ ซึ่งมีผลแน่ๆ นี่ขนาดผมใส่การ์ดงูเขียว 3 ใบนะ มาดูท่า Shadow ครับ Shadow นะครับผมเอาโดเคปิละกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอพิษหมดก่อน อันนี้นะครับใส่พิษนะครับผมอยู่ที่ 76,000 นะ ชึบ 76354 อันนี้แปลว่าถึงแม้เราจะใส่พิษเคลือบพิษหรือไม่เคลือบพิษก็คือเท่าเดิมนะครับผมเนื่องจากเป็นการหักล้างกันนะของความสามารถในการต้านทานพิษกับเคลือบพิษนะครับผมคือผมมีอันนี้จริงๆแล้วมันต้องน้อยกว่า แต่เผอิญว่าผมมีการ์ดงูเขียว แล้วก็เราไปอัพในส่วนนั้นอะ enchant poison อีก 20 งูเขียว 3 ใบ 30 นะครับ รวมเป็น 50 ทำให้ความเสียเปรียบธาตุหายไปนะ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นธาตุ poison ครับ poison ผมมีแค่ Sidewinder ที่เก่งที่สุด โอเค แบบไม่มี ถ้าหากเคลือบพิษ ก็คือเบาลงเยอะครับผม แบบว่าเราเคลือบพิษแล้วแบบมันจะดีทุกตัวอะไรอย่างนี้เนาะ คราวนี้นะครับผมมาเทียบว่าเคลือบพิษตีกับไม่เคลือบพิษไอ้กับใช้ใบธาตุนะครับ ผมเตรียมมานะครับ เอาเป็นใบธาตุลมละกันนะ ธาตุลมจะต้องตีธาตุน้ำ ผมเตรียมไว้คือเราจะตีโทสนะครับผม เหมือนเดิมเราจะใช้ slash ตีครับ ตีโทสด้วย slash ธรรมดานะครับผม ตีโทสด้วย slash เคลือบพิษนะครับ ตีโทสด้วย slash เคลือบพิษบวกใบลม ตีด้วยโทสด้วยใบธาตุอย่างเดียวครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราลองเคลือบพิษซ้ำ แล้วตีใหม่ครับ ดังนั้นแสดงว่าการใช้ใบธาตุนะครับ มันจะนับใบธาตุสุดท้ายนะครับผม หรือว่านับนะครับสถานะอาวุธธาตุสุดท้าย สมมุติว่าเราเคลือบพิษไว้และเสร็จแล้วเขาพระเขาใช้เสกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ให้นะฮะ ธาตุอาวุธของเราก็จะกลายเป็นศักดิ์สิทธิ์ทันทีครับ แต่ถ้าเราต้องการลบ buff ศักดิ์สิทธิ์ทิ้งนะครับ เราก็แค่ buff พิษใหม่อีกรอบหนึ่งเท่านั้นเองครับ โอเคครับผม วันนี้เราก็พิสูจน์ทฤษฎีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ว่า 1 คือนะครับ เคลือบพิษนะครับ สามารถเพิ่มความแรงบาง skill ได้ แต่บาง skill ไม่สามารถที่จะเพิ่มความแรงได้ ถ้าหากว่าใครนะครับ จะเล่นเปลี่ยนการเล่นจากเล่นพิษไปเล่นเป็นสาย skill ไร้ธาตุนะครับผม ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่า skill ไร้ธาตุมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นครับ ก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะครับ แต่ว่า Soul Destroyer เนี่ย เป็นไร้ธาตุก็จริง แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราได้เลเวล 8 นะฮะ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเกิดสาย Assassin Cross Skill นะครับ สายไร้ธาตุครับผม ต่อมานะครับผม การแพ้ทางธาตุก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะ การตีปกติไม่ได้มีการเพิ่มธาตุใดๆ นอกจากว่าเราจะเคลือบพิษแล้ว มันไม่ได้ติดมาพออัพปุ๊บแล้วกลายเป็นว่าเราตีธาตุพิษตลอดไม่ใช่นะ เราจะต้องเคลือบพิษก่อนนะครับผม การเคลือบพิษเหมือนมีใบธาตุใบหนึ่ง ใช่จริง แต่ถ้าเราไปตีนะครับ monster ที่ ธาตุพิษแพ้ทางใช้ใบธาตุคุ้มกว่า นะแล้วก็การใช้ใบธาตุนะครับสามารถซ้อน ไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ กดอันใหม่อันนั้นมีผลครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็อาจจะได้ข้อมูลไปจนปวดหัวเลยนะฮะ นะครับถ้าหากก็ชอบนะครับข้อมูลดีๆที่ผมนะฮะนำมาเสนอนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมและติดตามและให้กำลังใจผมไปด้วยนะ โอเคผมยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกๆนะฮะเราจะโตไปพร้อมๆกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ